3 ปีต่อมา ให้ทำการบ้าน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 เรียกว่า รู้สึกว่าวันนี้3 ปีเปลี่ยนแปลงมากเลยนะ
โอ้ยฉันเรียนหนังสือร้านตัวเองหวังว่าคงจะดีนะเดี๋ยวทำงานก่อนกด
เปลี่ยนไป ถือว่าเปลี่ยนแปลงมากเลย
ไม่มีอะไรทำ เดี๋ยวขอนั่ง
ร้านนี้เปลี่ยนแปลงมาก
อ่านหนังสือกันดีกว่า โอ้ลูกค้าครับ
อะไรอ่ะ
คนเดิมนี่หว่า ไม่ได้เจอกันนานเป็นไงบ้างครับ
ประมาณ3 ปีไม่ได้มา ฉันไปต่างประเทศมาเลยมันบ้านฉันก็เลยเปลี่ยนไปให้คุณดูแล
โอเคครับ
แล้วคุณไปไหนมาทำไม1-3 ปีไม่อันนี้สักทีเลยอ่ะ
ผมรีโนเวทร้านตัวเองนะครับ พัฒนาร้านตัวเอง
ทำไมพวกนี้ไม่มีราคา
พอดี อาวุธเดี๋ยวผมบอกราคาครับส่วนพวกนี้ เดี๋ยวผมจะบอกราคาพวกนี้มีราคาอยู่ครับ
เดี๋ยวนะ
ตุ๊กตาพวกนี้ตัวละ30นะครับยกเว้นไอ้ตัวนี้นะครับไอ้ตัวไก่กับตัวหนู40 บาท
นะเขาดูหลังร้านหน่อย เป็นยังไง
กินแตงโมร้อน
โอ้โห
ห้ามเข้าไปนะครับ
มีเงินมาก เดี๋ยวเขาดูเปิดดูกัน โอ้มีเงินมากมายเลยชัดติดเนี่ยมีเงินมากมายว้าว
ห้ามเข้าไปนะครับ ถ้าคุณเข้าไปแล้วเราจะปรับคุณนะครับ
เดี๋ยวกูดิดูเฉย มีกล้องด้วยโอเคเรียบร้อยฉันเตือนอะไรดีนะ
ห้ามคนเข้าไปในนั้นนะครับเจ้านายผมบอก
วันนี้งานวันเกิดฉันนี่นะซื้อเค้กดีกว่า ซื้อเค้กซื้อเค้ก โอเคเค้กก้อนหนึ่ง
โอเคทั้งหมด250 บาทครับ
แล้วก็ เอาปาร์ตี้เค้กเอา ฉันเอาเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายเท่าไหร่นะมันแพงจังเลยอ่ะ
เป็นไฟ199ครับ
ให้มันแพงจังเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเราฉันทำงานมา ฉันขอเอาอันนึงบล็อกคอน
ป๊อปคอร์นถูกครับ
แล้วก็อันสุดท้ายนี่
ไฟแก็บ
เฮ้ยอันนึงอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้กีตาร์ครับ
เท่าไหร่
กีตาร์50 บาทครับครึ่งราคาครับ
อ่ะเอาไป ทั้งหมดกี่บาท
เดี๋ยวขอคิดก่อน
หมดกี่บาท
ทั้งหมด430 บาทครับ
อ่ะเดี๋ยวนะ ไม่หนึ่งนะเอาไป เออ เรียบร้อย
ขอบคุณมากเลยครับ
ไงเงินฉัน
ขอบคุณครับ
เคไปดีกว่า
เมื่อกี้ผมขออภัยนะครับผมถือผิดว่าจะถือหมัด
แม่วันนี้หนูมาปาร์ตี้ ว่ามันเกิดมันงานมันเกิดนั่นเอง เพื่อนหนูกำลังมาละเดี๋ยวก็มาละแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ปีใหม่ละ นี่วันเข้าดาวอยู่ตรงนี้ วันนี้นั่งรอดีกว่า ไม่ดีกว่าเพิ่งกิน ไม่กินนอนคืนเอาหนังสือรอ
อื
โทรหาเพื่อนก่อน
ม
เพื่อน
อะไรเหรอ
ถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ฉันถึงไอ้ตรงร้านค้าแล้วอ่ะ
โอเคมาหานะ อ่านหนังสือรอปิดเดี๋ยว
เปิดให้หน่อยนะครับ โอเคเขากำลังจะเปิดให้ โอเคเขาเปิดให้แล้ว ระวังนะเพื่อนเดี๋ยวฉัน โอ้ขอโทษ
รถฉัน มันแพงในนั่นน่ะ
ขอโทษ มันยิงเองอ่ะ
โหรถฉันเป็นหมื่นเป็นแสนนั่นน่ะ โหรถราคาแพงฉันสองคันนี้เป็นล้านเลย
ฉันขอโทษ มันยิงเองอ่ะ
ไม่เป็นไร ไปเข้าดาวกันตรงนี้
อ๋อนี่พ่อแม่นายเหรอ
ใช่
แล้วเจ้าจิ๋วนี่ใครเนี่ย
แล้ว ลูกฉันเองลูกฉันเกิดแล้ว ใช่ นี่น้องฉันนะหรือเรียกว่าลูกก็ได้
โอเค
ว่า
สวัสดีครับคุณแม่ผมนี่ สวัสดีครับคุณพ่อผมนี่
โอเคเดี๋ยว เออ นั่นนี่มันกี่โมงละ
ประมาณเดี๋ยว
เดี๋ยวนะขอดูกันเดี๋ยวเลย อ๋อนี่มัน บ่ายตองนี่ว่ะถึงว่ามันร้อนขนาดนี้ ว่าเราไปตอนที่ดึกๆเลยกันประมาณสัก 5 ทุ่ม 58แล้วล่ะ เอ้ยวันนี้ดึกละกี่ทุ่มแล้วเนี่ยน่ะ นี่มัน4 ทุ่มเลยนี่หว่า รู้สึกว่าวันนี้ดีจังเลยแฮะเดี๋ยวไปอาบน้ำดีกว่า ปีใหม่ก็งานมันเกิดเลย ทำไงดี เฮ้ย เอ๊ะใครจุดพลุอ่ะเฮ้ย เฮ้ยอู้ตัวมาก โอ้ อู้ ข้อหมดยังเนี่ยโอ้โหยังไม่หมดยังไม่หมดโอ้ โอ้ย โอ้ย เอ้ย หมดยังเนี่ย โอ้โหนัดรัวน่าจะแรงแรงรัวๆหมดยัง หมดแล้วโอเค อาบน้ำดีกว่า ฉันโล YouTube ฉันลงช่วงมาตั้งตี5 ล้านปีแล้วอาบน้ำดีกว่า ก็จะพูดอีกละ อาบน้ำรอ โอเคอาบน้ำเสร็จแล้ว อาบเฉียงเร็วเลย โอ้ยแม่อะไรเนี่ย ให้จุดพูดอีกนะ เฮ้ย ใกล้ๆว่าฉันเลย ใครจุดเนี่ย หมดยังหมดแล้วเนาะ อีกแล้ว โอ้5 ทุ่มนี้ดีกว่า จะปีใหม่ละ 5 ทุ่มยัง โอเค 5 ทุ่มละ ผู้อยู่ตรงไหนน่ะ อ๋อ อยู่นู้น อ๋อ อย่างนี้นี่เอง 1 ชั่วโมงต่อมา เมท่าทุ่มยัง ยาทุ่มแล้ว โอเคดูเวลาก่อน เรียก3 2 1เรียบร้อยเที่ยงคืนแล้วโอ้โห จุดพลุกันแล้ว สวยมากโอ้โหโคตรสวยแล้วก็แหลกด้วย โอ้โห ดูบ้านหลังนู้นก่อน โอ้โหติดกันเลย โอ้โห โอ้โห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 อลังการมากโอ้โห แหลกมากเลย โอ้โหแทงคืนละ โอ้โหแหลก โอ้โหโอ้โห โอ้โห ดูละอันนี้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่โอ้โหโคตรใหญ่ โอ้โหเรียบร้อย คือผู้โคตรใหญ่เลย โอ้โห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 ผู้ใหญ่โอ้โหโอ้โหโอ้โหแหลกแหลกแหลก โอ้โหผู้ใหญ่มากโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห มาละ ฉันชุบผู้ใหญ่มา มา ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ อืม
เพื่อนฉันมาแล้วฉันเยี่ยวมาฉันไปเยี่ยวมา
ใช่ทำไมยาวนานจังเลย
โอ้ยมันยักษ์เหรอเนี่ย คือแล้วเนี่ย
ใช่โอ้โหใหญ่มากโอ้โห
ดีช้าด้วย เดี๋ยวฉันขอทำให้มันใหญ่คักกว่าเดิมมาก่อนนะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมใหญ่แบบเบิ่มกลือ
ใช่พูดบ้านอื่นหมดยัง
น่าจะหมดแล้วนะ
เหลือของเราแค่นี้เอง
พุบวมให้เพื่อนพุบวม
สุดท้ายของเรา ตูม
พุบวม
ตูม
พุแบนมากเลยเพื่อน
โอ้ยพอแล้ว อ่ะจุดได้3 2 1
เดี๋ยวจุดก่อน3จุด เดี๋ยวปืนไฟ
เพื่อน จุดเลยผู้ใหญ่
โอเค
3 2 1
เดี๋ยวเราไปจุดแล้วตามตรงนึง
ตูม
ใหญ่มาก
โอ้
พูนันสุดท้ายหมดแล้ว
ดูดิ
จุด
น้ำกรดโอ้โห
หมดแล้ว
อูน้ำกรดดูดิโอ้โห
เพื่อนฉันเรามากินของกันเถอะ
มากันเถอะ ไปกันของหมดแล้วอู้ฟูหมดแล้ว
ปีใหม่ ปีใหม่นี่มันดีจริงๆกินกู กินกินกินแบบเป็นกูกินกินกิน
เป็นไรเนี่ย เอิม
เพื่อนฉันมีของขวัญจะมาให้นาย
อะไรอีกอะ
นี่ไงล่ะตุ๊กตา
เย่ วู้
คือเราสุดท้ายกัน
วู้
มันเป็นวันที่ดี เราไปเล่นชิงช้ากันเถอะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้
ใช่
เพื่อน เวียนหัวมาก
โอ้ใช่เป็นหัวโอ้ปวดหัวปวดหัวเออเออ
มานะเพื่อนนายอย่าเพิ่งอ้วกนะแต่ฉัน
นี่
เดี๋ยวฉันขอปิด
ก็จบกันเลยครับก็รับ มาตา
ร้านขายของ
นี่คือรูปผมนะครับ คนที่คลิปที่แล้ว คนที่โดนคุณครูมาคลิปนั้นฆ่าไปก็เกิดใหม่ครับ ตอนนี้ปีใหม่ในเกมนะครับ นี่คือการอัดคลิป ก่อนจบคลิปคุณพุกกันนุ่นท้าย
จริงๆแล้วนะครับ ผมคือแจ็คส์นะครับ
ใช่แล้วตาตา